มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปิดตำนานทีมพันธมิตร อยู่คู่คนไทยมานานกว่า สามสิบสาม ปี จากช่อง YouTube ได้มีการพูดคุยกันกับปริพันธ์ วัชรานนท์ เจ้าของเสียงพากย์นักแสดงชื่อดังมากมายอาทิเฉินหลง โจซิงฉือ หลิวเต๋อหัว โดยบางช่วงบางตอนนะคะ ได้เผยแพร่ถึงแพลนในอนาคต และจากการปิดฉากลงหลังจากที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางนี้มานานค่ะ ซึ่งพากย์หนังมาแล้วกว่า สามพัน เรื่องนะคะ บอกว่าผมเริ่มในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก วันสงกรานต์ สายไม่ลับ ขังขังโป๊ย ปีหน้าวันสงกรานต์ผมครบ สามสิบสาม ปี จบ ผมพอแล้ว ที่ผ่านมาปรึกษาผู้ใหญ่หลายคน บอกขออีกหน่อย แต่คราวนี้ปรึกษาตัวเองคนเดียวไม่ปรึกษาใคร ถามว่าเพราะอะไร มัน หกสิบ กว่าแล้ว ขอเที่ยว ขอให้สบายใจบ้าง ขอพากย์หนังแบบไม่ต้องมานั่งคุมใครบ้าง อนาคตอาจรับงานพากย์บ้าง ที่เขาคิดว่าสนุกสนุก แต่สำหรับทีมพันธมิตรนั้น ขอปิดฉาก ทั้งนี้โต๊ะปริพันธ์ยังบอกได้ว่ากำลังจะรอจังหวะสักเรื่องหนึ่ง มีตัวละครเยอะๆให้น้อง ที่อยู่ในทีมพันธมิตรนั้นมารียูเนียน ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ มีตัวพากย์ พากย์ทุกคนถือว่าปิดฉากอย่างสวยงาม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ